ศิลปะการต่อสู้ด้วยมือเปล่าณบัดนี้ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับการแสดงด้วยครับ ในชุดที่หนึ่งจะเป็นการแสดงถึงอัตลักษณ์ของศิลปะการต่อสู้ของแต่ละประเภทโดยรอห้าพันหนึ่งเป็นศิลปะป้องกันต่อสู้ด้วยมือเปล่า ป้องกัน ซึ่งจะแสดงถึง ทักษะการยืนตรง ยืนเตรียมพร้อม ยืนพร้อมสู้ แสดงทักษะการเคลื่อนที่ การก้าวเท้าแบบสั้น การไขว้เท้าการหมุนตัว แสดงทักษะการโจมตี ด้วยการยกมีด โจมตีด้วยแขวนมือ โจมตีด้วยง่ามมือ โจมตีด้วยการก้าวเดินตรง และโจมตีด้วยการยืนครับ และก็แสดงถึงทักษะการป้องกันด้วยมือในการป้องกันด้วยท่อนแขนครับ ในพวกแรกแสดงถึงอัตลักษณ์นะครับของชุดแรก ต่อไปเรามารับชมการแสดงถึงอัตลักษณ์ของปัญจศีลักษณ์ สิบท่านะครับของศิลปะการต่อสู้ สามสิบท่านะครับ ในท่าอัตลักษณ์ปัญจศีลักษณ์นั้นเรียกว่าท่าตรงกันสามสิบท่าครับ ปัญจศีลักษณ์นั้นเป็นศิลปะการต่อสู้ด้วยมือเปล่าเท้าเปล่าเน้นลีลาการเคลื่อนไหวที่สวยงามในพื้นที่จังหวัดปัตตานียะลาสตูลนราธิวาสและจังหวัดสงขลาครับเรียกว่าศิละกีตาหรือปืนกา ศิละของมุสลิมภาคใต้แบ่งออกเป็นสามประเภทครับศิละยาโตะ ศิละกาลีและศิละกายอครับ ดังนั้นจุดประสงค์ส่วนใหญ่ของ ศิละมุ่งศิลปะการร่ายรำมากกว่าศิลปะการต่อสู้แบบสมจริง ครับขอเสียงปรบมือให้กับปัญจศีลักษณ์นะครับ และต่อไปก็จะเป็นแสดงถึงอัตลักษณ์ของ มวยไชยาครับ มวยไชยาเป็นที่รู้จักกันมากที่สุดในยุครัชกาลที่ห้า คือพระยาวจีสัจจารักษ์หรือขำศรียาภัยนะครับ ซึ่งที่ท่านกำลังได้รับชมอยู่ขณะนี้ เป็นมวยไทยไชยา รำมวยในท่า เสือลากหาง และพยัคฆ์ด้อมกวางครับ มวยไทยชยานะครับจากหลักฐานและคำบอกเล่านั้นเริ่มต้นมาตั้งแต่ พ่อท่านมานะครับไม่มีใครทราบชื่อว่าท่าน มีชื่อจริงว่าอย่างไรทราบแต่เพียงว่าท่านเป็นครูมวยใหญ่ จากพระนคร บ้างก็ว่าท่านเป็นขุนศึกแม่ทัพแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ชาวเมืองจึงเรียก เพียงว่าพ่อท่านมา จึงเป็นที่รู้จักมาจนถึงปัจจุบันครับขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงอัตลักษณ์ และต่อไป ทุกท่านจะได้รับชม ชุดที่สามคือการแสดงต่อสู้และป้องกันเป็นคู่ครับ ของศิลปะการต่อสู้แต่ละประเภทโดยจะพร้อมๆกัน ซึ่ง แสดงชุดนี้นะครับ ของรอห้าพันหนึ่งการต่อสู้ด้วยมือเปล่าเป็นการป้องกันการต่อสู้มือเปล่า อาวุธมีดเป็นการผสมผสานป้องกันด้วยวิธีต่างๆสำหรับปัญหานะ เป็นท่าเข้าคู่แปดท่าครับ ได้แก่ท่าปัดป้องไพร ท่าเข่าทะลวง ท่าเหยียบเมฆา ท่าโอสถานท่าสิกขาราชสีห์ ท่าหักปักษา ท่าหักขาครับขอไป และท่าปักหางฤาษี ท่าหักมะพร้าว และมวยไทยชยาก็มีอยู่แปดท่าด้วยกันนะครับ กระแทกงัดมาลากระทุ้งเพชรเหลี่ยม ซึ่งตอนนี้ก็จะทำการเข้าคู่และการต่อสู้ของแต่ละประเภทครับ ท่านแขกผู้มีเกียรติจะสังเกตได้ว่าการต่อสู้ด้วยมือเปล่าของแต่ละประเภทนั้น ก็มีวิธีป้องกันตัว ในเมื่อคู่ต่อสู้เข้ามาจะทำการป้องกันตัวได้อย่างไร ซึ่งนี่ก็จะเป็นการสาธิตนะครับและก็เตรียมที่จะทำการแสดงโชว์ให้กับผู้บัญชาการทหารบกได้รับชม สำหรับของมวยชัยยานะครับในท่าที่สี่ปัดหักกิ่งผมนะครับนภากัมปนาต หักหางนาคา อีรันก้อนแผ่นดิน อนุมานถวายแหวนนะครับ แต่ละประเภทแต่ละท่าก็จะมีนะครับลูกโซ่ท่า อันเป็นศิลปะการแสดงที่สวยงาม หากท่านใดคิดว่าศิลปะการแสดงในครั้งนี้ สวยงามขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นเกียรติให้กับนักแสดงของเราอีกหนึ่งครั้งครับขอกราบขอบพระคุณมากครับ ศิลปะการต่อสู้ด้วยมือเปล่านั้น ย่อมทำให้เกิดคุณค่าแก่กำลังพลที่ได้รับการฝึกฝน ทบทวนอยู่ตลอดเวลาครับดังคำกล่าวที่ว่ากองทัพ หากไพร่พลมิได้รับการฝึกฝนจำนวนพลสักร้อยก็ยังมีค่าเท่ากับหนึ่งคนแต่หากฝึกฝนแล้วพลหนึ่งคนก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อย ซึ่งทั้งสามชุดการแสดงของแต่ละหน่วย ร ห้าพันหนึ่ง ร ห้าพันสอง รห้าพันสามนั้น ครูผู้ฝึกสอนโดยนะครับรห้าพันหนึ่งโดยร้อยตรีพงศิริดีโชติรห้าพันสองโดยพันตรีหญิงมานิตเกียรติไพบูลย์ซึ่งอดีตเป็นนักปัญจศีลักษณ์ของทีมชาติไทยครับและรห้าพันสามอาจารย์ภูวศักดิ์ปันแสงเสนี เสนี ปรมาจารย์มวยไทยและผู้ทรงคุณวุฒิมวยไทยปัจจุบันสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจอมบึงครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงศิลปะการต่อสู้ด้วยมือเปล่าทั้งสามชุด